การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดงานอนุรักษ์เทียนพรรษามุทิตาจิตหลวงปู่มั่นสืบสานงานบุญประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา119 ปีนะคะในรูปแบบ New Normal ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลรวมถึงทางรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะคะได้เปิดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่ปีนี้ใช้ชื่อว่าอนุรักษ์เทียนพรรษามุทิตาจิตหลวงปู่มั่นที่มณฑลพิธีทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อแสดงมุทิตาจิตในโอกาสหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่เป็นชาวอุบลราชธานีและได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพงานเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็จะมีงานไปจนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ปีนี้ยังครบ 119 ปีของงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งตามปกติจะมีพิธีแห่เทียนพรรษากันอย่างยิ่งใหญ่ค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติร่วมงานแต่ว่า ถือเป็นการแสดงภูมิปัญญานะคะท้องถิ่นของชาวพื้นที่นะคะรวมถึงต้นเทียนแต่ละต้นก็จะแสดงเรื่องราวต่างๆด้วยทั้งพุทธประวัติรวมถึงสิ่งที่น่าสนใจในท้องถิ่นหรือเหตุการณ์สำคัญในปีนั้นๆแต่ว่าปีนี้ค่ะทั่วโลกรวมถึงไทยต้องเจอกับภาวะโควิด -19 ระบาดนะคะก็ทำให้การจัดงานต้องงดการแห่เทียนพรรษาและจัดงานแบบใหม่ในรูปแบบ New Normal ก็คือการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะระหว่างบุคคล 1-2 เมตรพร้อมจัดรอบให้ประชาชนเข้าชมความวิจิตรบรรจงของต้นเทียนพรรษาได้รอบละ 2,000 คนเท่านั้นซึ่งความงดงามของต้นเทียนพรรษาปีนี้มีการแกะสลักบอกเล่าประวัติความเป็นมาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในฐานะแม่ทัพธรรมภาคอีสานฝ่ายวิปัสสนาและยังได้รับเกียรติจากขบวนเรือพนมพระจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาร่วมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและจัดแสดงด้วยนะคะพร้อมกันนี้ค่ะยังมีการจัดแสดงต้นเทียนพรรษาแกะสลักทั้งขนาดกลางและขนาดใหญ่ประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่และขนาดกลางและเทียนโบราณได้รับรางวัลมาจัดแสดงด้วยได้แก่ต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่วัดผาสุการามต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดกลางวัดเลียบต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่วัดพลแพนต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางวัดมหาวนารามและต้นเทียนประเภทเทียนโบราณวัดเลียบนอกจากนี้นะคะยังมีการจัดแสดงเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานนิทรรศการการแกะสลักเทียนพรรษาและนิทรรศการรำลึก 150 ปีหลวงปู่มั่นภูริทัตโตรวมไปถึงการแสดงจากนักร้องชื่อดังและวงโปงลางจากนักเรียนนักศึกษาลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยค่ะ